ตรงจุดนี้นะครับก็จะเรียกว่าถังกวนช้าแล้วก็ถังกวนเร็วนะครับ ตัวนี้จะเป็นกวนเร็วก่อนนะครับ เพื่อให้ตัวน้ำเสียเนี่ยกับตัวสารเคมีโพลิเมอร์หรือ PAC เนี่ยให้มันจับตัวกับตัวตะกอนนะครับ แล้วก็ถึงจะไปที่บ่อกวนช้านะครับ แล้วก็น้ำก็จะออกมาทางด้านนี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นฟองอากาศที่ออกมาจากตัวถังลมเมื่อกี้นะครับที่พี่ชี้ให้ดูนะมันก็จะเป็นฟองอากาศฟองเล็ก ๆ นะครับขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้พอดีเครื่องมันหยุดการทำงานไปนะเมื่อกี้พอดีน้ำมันเข้ามาน้อยพี่ก็เลยหยุดไว้ก่อนดังนั้นตัวผิวน้ำเนี่ยมันก็จะมีพวกตะกอนที่มันลอยขึ้นมาพร้อมกับฟองอากาศ แล้วก็จะอยู่ผิวน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นตะกอนที่ถูกฟองอากาศจับขึ้นมาก็จะเห็นเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
โอ้ถ้าดูแบบพี่เอ๋คล้ายๆเหมือนฟองเต้าหู้เลยค่ะ สีน่ากินน่ากิน
อันไหนครับ
นี่เลย <laughs> พี่เอ๋
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้คืออันนี้เนี่ยมันจะเป็นน้ำเสียที่มาเนี่ยบังเอิญว่ามันมีสารที่ทำให้เกิดฟองติดมาด้วยมันก็เลยทำให้เกิดฟองหนาๆที่ผิวนะครับ เราก็ต้องช่วยมากวาดฟองออกไป ตรงนี้ก็จะถูกกวาดด้วยใบกวาดเนี่ยใบกวาดมันก็ช่วยกวาดอยู่แล้วแหละ แต่ว่าบางทีพี่ก็ต้องมาช่วยกวาดเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะ